ยินดีบีมไปเล่นลีกฝรั่งเศสทีมวอตเทิร์นยอชซี่วอลเลย์บอล เซ็นสัญญาเล่น ฤดูกาลหน้า 2025/26 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับTONHUHUครับนักติดตามข่าวกีฬาและผู้ชมครับผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยนะครับพูดก็ไม่ได้ตอนนี้พูดได้แล้วแต่ ผมพูดไม่ชัดนะครับ ไม่ได้ใช้ภาษามือแล้วนะครับเวลาคุยกันถึงทางเราผมไม่ได้ยิน ผมใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคนนะครับโอเคครับผมพูดไปชัดแต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับหรือฟังไม่รู้เรื่องก็ปิดเสียงก็ได้มีภาพอ่านกีฬาอ่านข้อความไปด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดใจกดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับผมพิการไม่ได้ยินของผมครับคลิปนี้ เรากีฬาน้องบีมเดี๋ยวจะมาให้ฟังนะครับ ยิ่งดีครับบีมพิชยา ที่หวังหลงทาวยิงแล้วดูการหน้านะครับอย่างเป็นทางการลุยลีกฝรั่งเศสดูการ 2025 นะครับสโมสร วอเทิร์นทอที่ วอลเลย์บอล ในลีกฝรั่งเศส เมืองนอตซี่ฝรั่งเศสนะครับประกาศอย่างเป็นทางการว่านักตบสาวไทยอย่างพิมพิยา กันรัตน์ มีเซ็นสัญญาเล่น ในฝรั่งเศสก่อนหน้านี้แล้ว พร้อมกับนัดที่ไทยชนะฝรั่งเศส 3-1 ใน VNL 225 ที่ผ่านมาน้องบีมโชว์ฟอร์มโดดเด่นทำแต้มสูงสุด 19 แต้มซึ่งได้ตกลงทำสัญญากันแล้วนะครับ ชื่อทีมอ่านว่าวอเตอร์เอ็กซี่วอลเลย์บอลหรือ วอเตอร์จอร์ดี้วอลเลย์บอล ได้เข้าร่วมทีมในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ในทีมอย่างมีผู้ช่วยโค้ช ทีมผู้ช่วยโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นชุดปัจจุบัน รวมทีมด้วย ฉบับทีมวอเตอร์นอตที่วอลเลย์บอลในฤดูกาลที่ผ่านมาจบอันดับ 4 ของลีกฝรั่งเศสจากทั้งหมด 14 ทีม เมืองน่าเที่ยวในฝรั่งเศสสวยๆนะครับเมืองชอซี่เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ ในแคว้นลอเจน ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ใกล้กับชายแดนประเทศ เชเปิลเบลเยียมและเยอรมันเป็นเมืองที่ มีเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ศิลปะและสถาปัตย์ที่โดดเด่น นัก ทั่วไปและบรรยากาศมงคลโลกรอสซี่เป็นที่รู้จักกันดี จากอนุรักษ์สามแห่งที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมงคลโลกนะครับตั้งแต่ปี 1983 ได้แก่ ปาทาทิทัส ฮาเตอร์ลานาริส และปานจาเนียนรอน ซึ่งเป็นผลงานสถาปัตยกรรมนะครับบาทหลวงที่งดงามในศตวรรษที่ 18 โดยเฉพาะ ถือเป็นหัวใจของเมืองและเป็นหนึ่งในอนุสาวรีย์ที่สวยที่สุดในยุโรป การเดินทางสามารถเดินทางอย่างรอสซี่ได้ง่ายๆ โดยรถไฟจากเมืองใหญ่ๆในฝรั่งเศสเช่นปารีสหรือจากประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเทปเทิมเยอรมันนะครับและซัม เทิร์น โดยรวมแล้ว เมืองรอสซี่เป็นเมืองที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ ชื่นชอบประวัติศาสตร์ศิลปะ สถาปัตยกรรมและต้องการสัมผัสบรรยากาศเมืองยุโรปที่สวยงาม และเงียบสงบแต่ก็มีชีวิตชีวาในเวลาเดียวกัน คลิปนี้จบแล้วนะครับหวังชอบมาติดตามข่าวกีฬาแบบนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe กดแชร์คลิป กดติดตาม กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมพี่การไม่ได้ยินขอบคุณครับไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ